สวัสดีค่ะ เจอกับป้อมซ่าพาปลูกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ป้อมซ่าจะมา เอาดอกไม้มาอวดเพื่อนๆในวันที่เราไปซื้อดอกไม้ที่ร้านดอกไม้กันนะคะ วันนั้นไม่ได้เอามามาอวดเพื่อนๆหรือมาโชว์ว่าเราซื้อดอกอะไรบ้างเนาะ เพราะว่า วันนั้นก็ลืมแล้วก็พอดีมันมันค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงก็เลยไม่ได้เอามาอวดเพื่อนๆว่าเราซื้อดอกอะไรไปบ้าง แต่วันนี้เดี๋ยวป้อมซ่าจะมาอวดเพื่อนๆเนาะ ดอกป้อมซ่าซื้อมาประมาณสี่ชนิด อ่าสาม สามชนิดแรกเป็นเป็นต้นเล็กต้นไม้แบบว่ากระถางเล็กๆนะคะ ที่เราเอาวางไว้แบบริมหน้าต่างหรืออะไรประมาณนี้ ก็จะเขาจะขายกระสามกระถางนี้จะอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่งก็คือเป็นเป็นไม้พุ่มต้นไม้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสามกระถางเล็กก่อนเนาะ นี่ป้อมซ่าได้ อันนี้มันมันมันเป็นกล้วยนะคะ เป็นกล้วย เท่าที่ป้อมซ่าไปค้นหาดูชื่อเขาในอินเทอร์เน็ตเขาจะ พันธุ์นี้เขาจะเป็นกล้วยหอมเนาะ กล้วยหอมทอง แต่ว่าถ้าเราไปปลูกที่นอร์เวย์ในบ้านมันคงจะไม่ได้กินกล้วย คงจะได้แต่ใบ เพราะฉะนั้นแล้วการปลูกดอกไม้ก็คือปลูกดอกไม้ต้นไม้ก็คือมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทุกสถานที่ที่เราจะได้ผลผลิตเหมือนที่ชื่อเขาขึ้นตามอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นนอร์เวย์อย่างเงี้ย หรือในโซนยุโรปเขาอาจจะปลูกไปไว้ดูใบ เป็นความสวยงามที่ปลูกไว้ในบ้านเอาไว้ดูใบเนาะ แต่ถ้าว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นอย่าง เขตร้อนก็อาจจะได้กินกล้วย อันนี้เป็นต้นกล้วยเล็กๆที่เขาเพาะมานะคะ เราเรากะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะโตได้ขนาดไหน ป้อมซ่าก็ไม่เคยเลี้ยงเนาะ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อ ไปซื้อที่เป็นต้นใหญ่มาเลยอย่างเงี้ยแพงมาก อันนี้ต้นเล็กคือถ้าเราเลี้ยงสามารถเลี้ยงเขาให้ใหญ่ได้ก็ ก็มันใช้เวลา แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อใหญ่มาเลย ถ้าเราไม่มีตังก็คืออย่างเงี้ยเราเราต้องซื้อเล็กๆมาแล้วค่อยค่อยเลี้ยงไปอย่างเงี้ย เพราะบางครั้งเราซื้อต้นใหญ่มา แต่ถ้าเราเลี้ยงไม่เป็น ต้นไม้ก็อาจจะตายได้ เราลองซื้อมาเลี้ยงก่อน ป้อมซ่าไม่เคยเลี้ยงกล้วยในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ คือลองซื้อมาเลี้ยงก่อนว่าเขาเขาโอเคไหม เราเลี้ยงเขาเราเข้าใจเขาไหม เขาสามารถอยู่รอดได้ไหม ก็คือนี่แหละ การซื้อต้นไม้เล็กมันก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เขา เขาเขาถ้าน้องเขาตายไปอย่างเงี้ย เราก็จะได้ไม่เสียดายตังค์ แล้วก็ไม่ได้เสียดายเวลาเนาะ แนะนำนะคะ ต้นที่สองคือเบโกเนีย เบโกเนียต้นนี้ก็เบโกเนียมันมันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่แต่ละสายพันธุ์ก็จะ ให้สีให้ดอกที่ไม่เหมือนกัน บางเบโกเนียมีแต่ใบเนาะ แต่บางบางเบโกเนียก็คือเป็นไม้ใบที่ไม่มีดอก แต่บางบางพันธุ์เบโกเนียก็คือ ดูดอกใช้เป็นไม้ดอก เขาจะออกดอกให้เรานะคะ แต่อันนี้เป็นไม้ใบ เราซื้อมาต้นเล็กเนาะพอพอถ้าเขาใหญ่ขึ้นเขาก็จะเป็นพุ่มใหญ่แล้วลักษณะใบถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น ข้างหลังใบเขาจะให้ความสวยงามแต่แต่แต่ด้านหน้าเขาจะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆสังเกตข้างหน้าเขาจะเป็นสีเขียว ข้างหลังเขาจะเป็นออกสีนี่ แดงเข้ม มันก็จะมีความสวยงามของเขาถ้าเรามองอย่างอย่างอย่างถ้ามองอย่างข้างหลังนี้ก็จะเป็นสี แดงเข้ม ถ้ามองข้างหน้าก็จะเป็นสีเขียวป้อมทราบว่ามันมันมันสวยในในในสไตล์ของเขานะคะแต่เป็นถ้าเป็นเบโกเนียพันหนึ่ง เอาซ่าให้ดู นี่ อันนี้ก็เป็นเบโกเนียเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเบโกเนียอันนี้ก็คือใบเขาแค่ ต้นน่ะถ้าเราไม่สังเกตไม่ได้จับดูเขาจะเหมือนเป็นพลาสติกมาก ลักษณะจะไม่เหมือนแบบ ไม้ใบจริงๆอ่ะจะคล้ายๆพลาสติกและลักษณะใบของเขาเขาสีเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า นี่แหละเอกลักษณ์ของดอกไม้แต่ละอย่างที่เขาเขามีความพิเศษในตัวเขาเองเนาะอันนี้ก็เบโกเนียนะคะ อ่า มาดูอีก อีกพันหนึ่ง อันนี้ป้อมซ่าไม่รู้ว่าเขาเขาถ้าบ้านเราเขาจะเรียกอะไรแต่เป็นชื่อเดี๋ยวป้อมซ่าจะขึ้นชื่อไว้ให้เราจะพยายามขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ นี่ ชื่อเขา อ่าป้อมซ่าไป search ดูในใน Google อ่าถ้าเข้าถ้าเขาโตนะคะเขาจะเหมือนมีไหลย้อยออกมาแล้วก็ อ่าเกิดเป็นหลายดอกในคล้ายๆว่านเศรษฐีเขาจะมีไหลออกมาถ้าต้นเขาโตเต็มที่แล้วอย่างป้อมซ่าไม่เคยเลี้ยงพันธุ์นี้ก็เลยอยากจะลองเลี้ยงดูลักษณะใบของเขามี เขียวขอบใบจะออกสีชมพูนะคะ นี่เอกลักษณ์ของเขาของดอกไม้แต่ละอย่างถ้าเราเลี้ยงแบบถ้าเลี้ยงถ้าป้อมซ่าคิดว่าถ้าเลี้ยงแบบอย่างโตเต็มที่ถ้าเขามีไหลออกมาอย่างเงี้ยเราสามารถใช้เป็นไม้แขวนแล้วก็โชว์ไหลของเขาได้หรือเราจะใช้ กระถางทรงสูงนะคะกระถางทรงสูงแล้วก็เอาดอกไม้ของเราไปแล้วก็ไหลมันก็จะ ย้อยลงมาอย่างสวยงามแต่ถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีไหลแล้ว ถ้าเอาไปวางบนโต๊ะป้อมซ่าว่ามันไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะสวยเท่ากับการที่เราไปแขวนเพื่อที่จะโชว์ไหลของเขาอันนี้จะสวยมากตามที่เราเสิร์ชดูใน Google นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเลี้ยงพันธุ์นี้ แล้วต้นสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม ต้นเล็กมีสาม ต้นสุดท้ายก็คือนี่ป้อมซ่าได้มา ฟิโลเดนดรอน ฟิโลเดนดรอนที่บ้านก็มีเป็นบางสายพันธุ์แต่สายพันธุ์นี้เราไม่มี พอเราไปเห็นแล้วสะดุดสะดุดตาตรงที่ว่าใบเขามันจะมีความหยักตรงขอบใบซึ่งใบไม้ปกติส่วนมากก็จะใบเรียวขอบใบเขาจะ เรียบเนียนแต่อันนี้เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือใบเขาจะ หยักอย่างนี้ ทุกใบแล้วก็จะเป็นคล้ายๆเป็นไม้กอ เป็นไม้กอแตกกอออกมา ถ้าเราเลี้ยงไปเยอะๆอาจจะเป็นไม้พุ่มที่สวยแล้วก็ถ้ามันใหญ่มากพอสมควรเราสามารถแบ่ง แบ่งแล้วก็เพาะเอาไปเพาะปลูกได้อีกหลายกระถางหรือจะให้เพื่อนๆหรือให้ใครเป็นของขวัญของฝากก็ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะแบบดูแบบแย่เท่าไหร่เนาะถ้าเอาแบบถ้าเพาะพันธุ์แล้วเอาไปฝากเพื่อนคนที่เขาชอบต้นไม้จริงๆก็คือเป็นของขวัญ สำหรับคนที่ชอบดอกไม้ด้วยเนาะการที่เราปลูกบางครั้งมันเยอะเกินไปเราเอาไปแจกเพื่อนๆหรือว่าแบ่งให้เพื่อนๆนี่ก็เป็น ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะลองปลูกแต่ไม่รู้อยากจะไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราแนะนำเขาเราเอาไปแบ่งให้เขาแล้วแนะนำเขาให้ปลูกอย่างเงี้ย เขาอาจจะชอบก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วการปลูกต้นไม้มันต้องใช้เวลาแล้วก็ ต้องใช้ ต้องใช้ใจรักใช้ความอดทนนะคะในการปลูก ต้นไม้ทุกอย่างทุกชนิด อยากฝากเพื่อนๆว่าการซื้อดอกไม้มาครั้งแรกในการที่เราจะปลูกก็คืออย่าไปซื้อต้นที่มันแพงมากจนเกินไปซื้อ ต้นเล็กๆมาลองปลูกก่อนแล้วก็ดูแลเขาให้มันดีนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าปลูกได้สักพักหนึ่งเรารู้ว่าเออเราเราชอบปลูกเราชอบเลี้ยงต้นไม้จริงๆค่อยไปซื้อต้นที่มันใหญ่หรือราคาที่แพงขึ้นอันนั้นก็คืออ่า เอ่อมัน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 ก็ไม่ได้เสียดายเวลาไม่ได้เสียดายตังค์ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงน้องเขาแล้วน้องเขาไม่อยู่กับเราเนาะแต่ว่าถ้าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยราคา ย่อมเยาใครๆก็จับต้องได้อย่างเงี้ยก็คือถ้าเลี้ยงไปมันไม่รอดก็คือเราก็ไม่ไม่เสียใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วการปลูกต้นไม้ก็คือต้องใจรักนะคะแล้วก็ดูแลเขาซื้อมาก็ต้องดูแลเขาทุกต้นพยายามเข้าใจต้นไม้ทุกต้น คลิปนี้ป้อมซ่าก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คือเอาต้นไม้มาให้เพื่อนๆดูว่าวันที่เราไปเราซื้ออะไรมาได้บ้าง แต่ว่าทริปหน้าที่ไปซื้อมาในช่วงที่จะเข้า เป็นช่วงที่สักพักเดี๋ยวจะเข้า ช่วงที่เราจะต้องเพาะเมล็ดพันธุ์พวกผักพวก ผลไม้หรืออะไร ที่เราจะปลูกในช่วงซัมเมอร์ป้อมซ่าจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเราจะไปซื้อเมล็ดผักอะไรมาปลูกในปีนี้ป้อมซ่าจะปลูกผัก เพิ่มขึ้นในปีนี้นะคะปีที่แล้วก็ ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะกินหมดไหมก็แต่ว่าปีนี้จะลองปลูกดูในในสิ่งที่เราไม่เคยปลูกจะลองปลูกดูว่ามันจะเข้าได้ไหมกับบรรยากาศ ของประเทศนี้หนาวขนาดนี้เราเพราะเราถ้าเราไม่ได้ปลูกในโรงเรือนเราจะปลูกข้างนอกเราจะสามารถ ปลูกเขาได้ไหมเขาจะอยู่กับเราได้ไหมเขาจะ รอดไหมในฤดูหนาวๆนะคะเรามาดูกันคลิปหน้าว่าเกิด ป้อมซ่าไปซื้อเมล็ดพันธุ์เราก็จะดูว่าที่นี่เขาขายกันยังไงเนาะคลิปนี้ป้อมซ่าก็ไม่มีอะไรมากขอฝากคลิปไว้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ